ดูนะครับ โกโก้สายพันธุ์ เอ เอ็ม วัน ที่เราเปลี่ยนบ้านหลังใหม่เขาอยู่ นะครับ ดินอุดมสมบูรณ์นี่ขนาดเอาเม็ด แคนตาลูป มาใส่ก็ยังงอกเต็มเลยนะครับ นี่ลองทดสอบดู แต่ละสูตรแต่ละสูตรจดไว้ในตะกร้าเราเองนะครับ เนี่ยบ้านหลังใหม่เขา แล้วก็แตกยอดมาตั้งแต่พฤศจิกานี้เขาแตกยอดใหม่สองครั้งแล้วนะครับนี่เป็นพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกให้ผลผลิตสูงต่อไร่ นะครับลูกโตลูกดก หนึ่งไร่ใช้สิบต้น จะต่างกับพันธุ์สายแท้ดั้งเดิมเช่นสายพันธุ์ชุมพรนะครับอันนี้เป็นลูกผสม ที่น่าปลูกอีกสายพันธุ์หนึ่ง ในสามสายพันธุ์ของโกโก้นะครับ ครับรายงานจากหมอป๋องครับผมดูครับ ความเหมือนกันที่แตกต่างกัน คือว่าอย่างไร เหมือนกันก็คือโกโก้เหมือนกันแต่ต่างกันคือสายพันธุ์ สายพันธุกรรมระหว่างโกโก้สายพันธุ์ชุมพร ที่ปลูกมาสองปีแล้วกับสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับ เช่นเดียวกันกับวัวเหมือนกันนะครับ วัวถ้าเกิดสายพันธุ์ยุโรปอาจจะเป็นชาโรเล่แองกัสบีฟมาสเตอร์อะไรต่างๆก็ซื้อขายในราคาเนื้อแดงที่ ตลาดทั่วไปในเมืองไทยเรานะครับก็ระดับกลางแต่ถ้าเป็นพรีเมียมขึ้นมาหน่อยนะครับไขมันแทรกดี กำกับวัววากิวนะครับ แต่ละตัว ที่เกรดไขมันแทรกดีๆราคาก็ได้มูลค่าสูงเป็นแสนนะครับ วากิวส่วนชาโลเล่ตัวหนึ่งก็จะอาจจะไม่ถึงถึงน้ำหนักจะมากกว่าคลอดออกมาโตกว่า วากิวเป็นวัวพื้นเมืองสายพันธุ์ญี่ปุ่นซึ่ง อัตราการเจริญเติบโตหรืออัตราการแลกเนื้ออาจจะสู้ชาโลเล่ไม่ได้ แต่ตอนขายครับผลแตกต่างกันนะครับเชิงไปจักได้นะครับ
ชาติของเนื้อวากิวนะครับและราคาทำไมถึงได้สูงเพราะเนื้อวากิวครับเป็นเนื้อที่มีไขมันไม่อิ่มตัวปริมาณมากกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับมีไขมันแทรกในมัดกล้ามเนื้อทำให้หอมอร่อย ตลอดทั้งมี โภชนาการทางอาหารไม่ว่าจะโอเมก้าหกโอเมก้าสามมากกว่าสายพันธุ์อื่นวากิวก็คือสายพันธุ์วัวญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็หาบริโภคได้ในประเทศไทยก็มีเลี้ยงด้วยกันหลายจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์ที่มีสายพันธุ์วากิวมากที่สุดในประเทศไทยนะครับก็เชิญมาแวะ ชิมทานได้นะครับมี ทุกร้านทุกวันในจังหวัดสุรินทร์นะครับที่สำคัญก็คือในงานมหกรรมโคเนื้อแห่งประเทศไทย ที่จะจัดที่จังหวัดสุรินทร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามแสดงช้าง นะครับ มาเที่ยวชมชิมได้นะครับงานมหกรรมโคเนื้อครับ รายงานจากหมอป๋องวากิวครับผม